สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สองของ วันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับละ สำหรับคลิปที่สองนี่ผมก็จะนำสูตรหลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาทั้งสี่สูตรงวดที่ผ่านมา ผ่านสี่สูตรนะครับละผ่านทั้งสี่สูตรเลยลงสี่สูตรก็ผ่านสี่สูตรเลยงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ก่อนไปรับชมหลักหน่วย ล่างขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามานะครับวันที่ผ่านมาหลักหน่วยหลังของเราผ่าน ผ่านตัวชนนะตัวชนก็มาห้าหกเจ็ดแปดมาที่เลขเจ็ดนะ นี่ครับแต่ว่าก็เน้นให้ติดเจ็ดกับแปดก็มา ที่เลขเจ็ดนะครับติดเจ็ดกับแปดแต่ว่าหลักสิบของเราไม่มีเลขเจ็ดนะ แต่ว่าก็มีผ่านอยู่สองสูตร หลักสิบล่างนะครับแต่ว่าเราส้นหาสูตรตัวชนกำลังชนเลยเลยพอพอที่ เพราะว่ามีเลขเจ็ดอยู่สองสูตรครับนี่เข้ามาเบิ่ง งวดที่ผ่านมา หลักหน่วยล่าง ผ่าน ผ่านทั้ง สี่สูตรเลยอ่ะ เพราะว่าเลขเจ็ดมาเบิ้ลแล้วออกเจ็ดเจ็ดสูตรแรกก็มีเลขเจ็ด สูตรที่สองก็มีเลขเจ็ด สูตรที่สาม ก็มีเลขเจ็ดสูตรที่สี่ก็มีเลขเจ็ด นี่ มาแบบนี้เลย สิบสี่ แล้วก็ ตัวที่ชนออกมาชนห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยห้าหกเจ็ดแปดชนลูกสูตรเลย ตัวที่มาก็คือเลขเจ็ด นี่เลยเอาละ ตัวที่มา เนี่ย มาเต็มๆเลย ชนสี่สูตรมาทั้งสี่สูตรเลยเดี๋ยวเราค่อย มาเบิ่งสำหรับว่าที่ใดตัวใดอ่ะ สำหรับหลักสิบล่างสูตรแรกอ่ะมาเบิ่ง สูตรแรกเลย หลักสิบล่างสูตรแรกสูตรนี้ อ่าเป็นสูตร ใช้งานสองงวดแล้วสำหรับเพิ่งใช้งานสองงวดสำหรับสูตรนี้ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามหกเป็นสูตร เป็นสูตรเจ็ดตัวอ่าเป็นสูตรเจ็ดตัว เดินมาแล้วสองงวด สำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกเจ็ดเจ็ด นี่ครับเจ็ดเจ็ด สูตรนี้ก็มีเลขเจ็ด มาที่หลักหน่วย ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับผ่านเป็นงวดที่สอง อาจจะหลายตัวในเล็กน้อยแล้วเนาะครับ ผ่านเป็นงวดที่สอง นี่ลงสองงวดแล้ว ที่เขียนไว้ตั้งแต่งวดที่สิบสองแล้วก็สิบสามนี่ครับ ลงสองงวดแล้ว งวดนี้ก็ที่สูตรคือเก่าสูตรเก่า ครับ ตามนี้เลยครับนะ วิธีคำนวณ สูตรนี่เข้าที่ใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองสองครั้งบวกแปดคงที่ อ่ะได้เท่าไรก็มานับเรียงกันไปห้าตัวแล้วเนาะแล้วก็บวกค่า x ที่สองแล้วก็จะได้สองตัวท้ายครับ ตามนี้เลยแล้วเนาะ เข้ามาเบิ่งเลย หลักร้อยครั้งที่สอง หลักร้อยครั้งที่สองก็คือ เลขห้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองคือเลขสามหลักหน่วยเลขครั้งที่สองก็คือเลข สอง เราจะเขียนเบิ้ลไปก่อน ห้าห้าแล้วก็สามสามแล้วก็สองสองห้าห้าสามสามสองสอง นี่ครับ ห้าห้า สามสามแล้วก็สองสอง แล้วก็บวกแปด คงที่ ครับตามนี้เลยสำหรับเพราะว่าเราใส่ อ่า เลขหมุนครั้งที่สองทั้งสามหลักเลยแต่ว่าแต่ละหลักบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกแปดคงที่นะเนาะ ตามนี้เลยอ่ะมาเบิ่ง ว่าที่ได้ตัวใดวันนี้ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสามสิบสามได้สามสามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดแปดบวกสองเป็นสิบสิบบวกแปดเป็นสิบแปดได้แปด สูตรแรกได้แปด เก้าศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยครับ ตัวที่ห้า มีค่า x บวกสองตรงนี้ครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่แล้วก็ห้า เนี่ยก็จะได้ ตามนี้เลยนะครับหลักหน่วย เจ็ดตัวนะครับตัวไหนจะมาในนี้แหละเจ็ดตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตร ที่สอง สูตรที่สองนี่เป็นสูตรเดินดีอ่ะสูตรเดินดีกัน เอฟ ซี นะครับ เป็นสูตรเก่าที่ ตั้งแต่กระดาษแผ่นแรกนะครับกระดาษแผ่นแรกบ่หลุดเลยนะครับไม่หลุดเลยสถิติ สิบสามงวดงวดที่สิบสี่นำลง นะครับนำลงนำละ เดินเดินอยู่กระดาษแผ่นเก่าห้างวดนี่ครับห้างวด สุดกระดาษผมก็เลย เอากระดาษแผ่นใหม่มาเขียนอีกก็ยังเดินอยู่ เอฟ ซี แต่ว่าก็มีการหลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับหลุดแค่ครั้งเดียวสูตรนี้ ถือว่าเดินดีมากนะครับหลุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น งวดที่ออกศูนย์หก หลุดหลุดครั้งเดียว แล้วก็เดินต่อมานะครับเดินต่อมาเรื่อยครับละเดินต่อมาเรื่อยตั้งหลายงวดนี่ เลขที่ออกเจ็ดเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ด เจ็ด หลักหน่วย ล่างคือเลขเจ็ดอ่ะสูตรนี้มี อ่าเลขเจ็ดนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สามสิบสอง เท่ากับว่า โดยรวมสามสิบสองงวดหลุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอ่ะ สูตรนี้ เขาเป็นสูตรเจ็ดตัวกัน แต่ว่า เอางวดนี้ผมสิ ตัด ผมสิตัดออก เอฟ ซี ผมสิลองตัดออก ลองตัดออกเบิ่งจากจากงวดเบิ่งเพราะว่าอ่าเขาบ่เดิน เขาบ่เดินมา หลายงวดแล้ว เอฟ ซี อ่า ตัวแรกแถวแรก ผมถ่ายเบิ่งครับละครับแถวแรก ก็คือแถวนี้ เขาไม่เดินเลยครับตั้งแต่กระดาษแผ่นใหม่นี่ครับเขาไม่เดินเลยเนี่ยแถวแรกไม่เดินเลย เหมือนกับ เหมือนกับว่าเอ่อเขาเขียนมาแต่ว่าเขาไม่ได้เดินนะครับเลขตัวเลขเขาไม่ได้เดินอยู่แถวนี้แล้วละครับไม่เดินเลยนะครับ ตั้งแต่กระดาษแผ่นเก่านะครับ แต่กระดาษแผ่นเก่าเขาก็เดินอยู่แค่สามครั้งเท่านั้นครับเขาก็เดินอยู่ตั้งแต่เริ่มทำสูตรก็เดินแค่สามครั้งนะครับแล้วก็ไม่ไม่เดินอีกเลยนะครับ เริ่มแต่งวันนี้มาอ่ะบ่เดินเลยนะครับ จนกระดาษมาแผ่นใหม่ก็ยังบ่เดินเลยนะครับตัวแรกนะครับตัวแรกไม่เดินเลยนะครับ ที่ผมทำมาสีแดงเอาไว้ก็คือตัวนี้ผมจะไม่เอา ตัวนี้ผมจะไม่เอางวดนี้เพราะว่า มันเยอะ ผมจะลองตัด เอาเฉพาะ ตัวที่สองไปนะครับ เอาหกตัวหลังนี้เอาหกตัวหลังนี้ตัวแรก ไม่เอานี่ แต่ผมก็จะ อ่าคำนวณเหมือน คำนวณ เอาเฉพาะหลักหน่วยตัวนี้ ครับ เฉพาะหลักหน่วยครั้งที่สามเท่านั้นครับละ สูตรนี้ คำนวณวิธีคำนวณหลักหน่วย ครั้งที่สามบวกสองครั้ง ผมสี อ่ะ เอาบวกเก้าก็ได้อ่ะเดี๋ยวเขียนลงนี้แต่ว่าผมจะไม่เอาครับละ เดี๋ยว เอฟ ซี สีงงนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะงง บวกกัน หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่ เขียนลงเลยเดี๋ยว เอฟ ซี จะงง หลักหน่วยครั้งที่สาม หลักหน่วยครั้งที่สามนะครับหลักหน่วยครั้งที่สาม ก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ครับ ก็บวกเก้าคงที่ครับ ถ้าเราไม่บวกเก้าเราก็เอาเลขศูนย์มาตั้งตรงนี้เลยถ้าเราบวกเก้าเราก็จะได้ตรงนี้ เราก็จะได้เลขเก้าตัวแรก เนี่ยสี่ เนี่ยศูนย์บวกศูนย์ไม่มีค่าแล้วละแล้วก็มาบวกเก้าคงที่ก็จะได้เลขเก้านี่ เก้าแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ เนี่ยแถว แถวนี้ก็ไม่ค่อยเดินเหมือนกันนะแถวสุดท้ายนี่แต่ก็ยังเอาไว้ไว้ก่อนเพราะว่า หน้านี้เขายังเดินอยู่อยู่หนึ่งครั้ง เดินอยู่หนึ่งครั้งก็ปล่อยไว้ก่อนนะละ แต่ว่าแถวแรกนี่เขาไม่เดินเลยนานแล้วนะละน่าจะเกือบยี่สิบงวดแล้วไม่เดิน มันก็เลยลองตัดออกดูผมจะเอาเฉพาะ แถวที่สองไปศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับจะเอาศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าใครชอบเลขเก้าก็จัดไปนะไม่ว่ากันแต่ว่าผมจะเอา แบบนี้ ตามนี้เลยที่ ขอไปเดี๋ยว เอาเบิ้ง สูตรที่สาม สูตรที่สาม ที่ผ่านเข้ามาทุนนี้กับลงสองงวดด้วยกัน ลงเพิ่งจะลงสองงวดเหมือนกันงวดที่ผ่านมา เลขที่ออกเจ็ดเจ็ด ครับ หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด ผ่านเป็นงวดที่สองเนี่ย เนี่ยมีเลขเจ็ด ผ่านเป็นงวดที่สอง งวดต่อไปจะเป็นงวดที่สิบหก ถ้าเดินต่อครับละ เป็นงวดที่สิบหก สำหรับตัวนี้กับสถิติสิบสามงวดอ่างวดที่สิบสี่และสิบห้านำลงนี่ครับนำลงสองงวดแล้วนะละเป็นสูตรหกตัวมีค่า x ตัวที่สามบวกสองแล้วก็จะได้สามตัวท้ายนี้นะละ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่าง หลักพันและหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง พันและสิบก็คือ พันก็คือหกสิบคือเจ็ดหกบวกเจ็ด แล้วก็ บวกหลักสิบล่างก็คือเจ็ดครับก็คือ หกเจ็ดเจ็ดอ่า หก เจ็ด เจ็ดเนี่ยครับหลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ด หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้สามสามบวกเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สอง พอได้สองบวกค่า x ที่สองตัวนี้ สองบวกสองเป็นสี่ สองบวกสองเป็นสี่ สี่ ห้า หกครับ จะ เดินต่อหรือไม่ครับสังเกตว่าสูตรนี้เขาจะเดินเดินเดินแถวมาแบบนี้ถ้าลงตรงนี้ก็คือเลขสี่เลยครับละ เดินเหมือนเลขวิ่งคล้ายๆ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับละ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่อ่ะสูตรที่สี่นี่เป็นสูตร ห้าตัวเห็นสิเป็นสูตรห้าตัว เพิ่งลงในงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกอ่ะ เพิ่งลงเป็นงวดแรก เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สี่สูตรสุดท้ายนะครับละ สูตรสุดท้ายงวดที่ผ่านมาอ่ะ ลงเป็นงวดแรกเลขที่ออกเจ็ดเจ็ด หลักหน่วย ที่ชน ก็คือเลขเจ็ด ผ่าน เป็นงวดแรก รับสูตรนี้ เอาเบิ่งกันเลยอ่ะสถิติ สิบเอ็ดงวดอ่ะสำหรับสูตรนี้สถิติสิบเอ็ดงวด เอฟ ซี สถิติสิบเอ็ดงวดเท่านั้น เพิ่งผ่านงวดเดียวงวดแรก มีค่า x ตัวแรกบวกสองครับที่ได้สี่ตัวสี่ตัวท้าย วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สาม หลักหน่วยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขสองนะครับเลขสอง ร้อยและหน่วยครั้งที่สามก็คือสองกับศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ลืมเขียน หลักหน่วยครั้งที่สองอ่ะเอาเบิ่งเบิ่งไหม หลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขสองผมยังไม่ได้เขียนเลย เลขสอง แล้วก็ ร้อยและหน่วยครั้งที่สามก็คือสองกับศูนย์ สองและศูนย์ นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วเนาะ สองบวกสองเป็นสี่ศูนย์ไม่มีค่าได้เลขสี่ก็จะได้คืองวดข้างบนนี้ เอฟ ซี นี่ เพราะว่าเริ่มต้นด้วยสี่ ก็จะได้สี่ สี่ บวกสอง ค่า x ที่สองตัวแรกก็จะเป็นหกเจ็ดแปดเก้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวไหนจะมาเนาะ ตัวไหนจะมา ตามนี้เลยอ่ะถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบสาม อ่ะเดี๋ยวเข้าเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงอ่ะหลักหน่วยล่างงวดนี้ ยังจะเดิน ต่อหรือไม่ครับเนาะครับ งวดที่ผ่านมาชนกันอ่ะสี่ตัวครับเนาะ งวดนี้ที่ชนกันแบบไรเอามาเบิ่ง นี่แปดมีสองสูตรศูนย์ เขาจะเอาสามสูตรและสี่สูตรเนาะ ตัวที่ตัวชนสามสูตรและตัวชนสี่สูตร เลขศูนย์ สามสูตรเลขหนึ่ง มีสามสูตรเลขสอง มี เลขสองก็มีสามสูตรนะ เลขเลขสี่ เลขสี่มี สี่สูตรส้นสี่สูตรเลย เอฟ ซี เลขสี่ส้นสี่สูตรเลขห้า มีหนึ่ง มีสอง มีสาม เลขห้าชนสาม ครับนี่คือสูตรสูตรที่ผมตัดเลขเก้าออก เอฟ ซี เพราะว่าเขาไม่เดินตัวแรกนะถ้าผมไม่ตัดออกก็จะชนเลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใครชอบเลขเก้าก็ไม่ว่ากันแต่ว่าผมคิดว่า เก้าไม่น่ามา อ่ะนะครับน่าจะได้ตัว ที่ชนแบบนี้แล้วเพราะว่าแถว สูตรนี้เขาไม่เดินแถวแรกเขาไม่เดินตั้งเกือบยี่สิบงวดแล้วละผมก็เลยลองตัดดู ลองตัดดูงวดนี้ ตัวชนก็จะได้ อ่า ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สอง สี่ห้าตามนี้เลยพี่ หลักหน่วยล่าง งวดนี้ครับละ หลักหน่วยล่างงวดนี้แต่ว่าตัวดับ เอฟ ซี สูตรดับ เดี๋ยวเราค่อย ดับเบิ่งครับละแต่ว่า ตัวดับ สูตรดับอ่า ผมก็เขียนไว้อยู่นี่ครับในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนี่ครับในกระดาษ ตัวนี้ผมก็ ดับหลักหน่วยดับหลักหน่วยก็มีหนึ่งห้า สามห้าเลขห้าดับสองสูตร ตัวที่ติดดับ ก็จะเป็นตัวนี้ เลขห้ากับเลขหนึ่งครับละ ก็จะเหลืออยู่ อ่ะก็จะเหลืออยู่เลขศูนย์ แล้วก็ ครับ ศูนย์สองสี่ เพราะว่าเลข เลขห้าอ่าห้าดับสองสูตรกับเลขหนึ่งครับละถ้าใครไม่สนดับก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นเลย เอฟ ซี ตัวที่ รอดดับก็คือ ตัวที่ทาสีสีเขียวนี่ครับเนาะ ศูนย์สองสี่ตามนี้เลย เอฟ ซี เป็นเชียร์แนวทางเลขดับเป็นเชียร์แนวทาง เอฟ ซี นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าประชอบกับผ่านครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอน้อยเพื่อจะมีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขแค่แนวทางย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะมีเข้ามีหลุดได้ทุกสูตรสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ